สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาบอดบอยซอแอนเรื่องเดือดเดือดร้อนร้อนนะครับซอแอนก็อดรนทนบ่ไหวนะครับกับปัญหาซ้ำซากปัญหาเดิมๆนะครับที่มีกลุ่มคนไปคอมเมนต์นะครับบ่เอิ่นว่าเป็นแฟนคลับดอกคันแฟนคลับตัวจริงเขาบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับไปกวนจิตใจไปคอมเมนต์อันนั่นอันนี้คิดอกุศลใช้คำว่าคิดอกุศลคิดแนวสิ่งที่บ่ดีพี่น้องแล้วก็ไปคอมเมนต์อันนั่นอันนี้ไปว่าจังสั่นจังสีโอ้ยคิดหลายคิดแทนซอแอนกับบอดบอยนี่เป็นห่วงเป็นใยคักเออเป็นห่วงเป็นใยเกินความเป็นจริงเออละลาบละล่วงคักโพด แล้วก็ล่าสุดเรื่องของต่ายสุวนันท์นี่ล่ะซอแอนก็เลยต้องออกมาเว้าออกมาชี้แจงให้ได้ยินให้ได้ฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ให้คิดซอแอนก็บอกว่าโอ้ยสิเว้าเป็นเทียสุดท้ายนะครับซึ่งโชว์เป็นหยังจังเฮ็ดโชว์ใหญ่ก็เมียบัดว่าไปอีกละยังไงก็ซอแอนซอแอนบอกว่าโอ้ยโชว์ของต่ายนี่ข่อยนี่เป็นคนคิดเองเลยเป็นคนดูแลข่อยอยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าซอแอนนี่บ่ได้มาเป็นนางเอกหมอลำใจเกินร้อยเด้พี่น้องซอแอนเป็นแขกรับเชิญถึงว่าสิเป็นเมียเป็น เออซอเป็นเจ้าของวงแต่ว่าบ่ได้ประจำวงนะครับไปอยู่อรดีแบนพุ่น เออดังนั้นสิแม่ให้จัดโชว์ซอแอนใหญ่ๆแต่ว่ายามซอแอนบ่ได้ขึ้นวงบัดนี้คันเอาคนอื่นมาขึ้นโชว์ก็สิเว้าคำนั้นคำนี้อีกก็เลยจัดโชว์ไผโชว์มันไปเลยให้ตายก็จัดซอแอนจัดให้เองแล้วก็คิดจังสั้นจังซี่โอ้ยไปฟังพี่น้องว่าซอแอนเราจมเราบนแบบใดฟังแล้วก็ให้คิดแน่เด้อ
กับอัน เศร้าส่งข้อความมาบอกเรื่องตายเด้อ
อืม
เอออันนี้คือตายเนี่ยคือข่อยเป็นคนดูแลตายเลยตอนเนี่ย คือแอนเป็นคนดูแลตายทุกอย่าง มีสมมติว่ามีนักข่าวมีอะไรมาสัมภาษณ์แอนด้วยซ้ำเป็นคนที่ ที่ติดต่อให้น้องและแอนคุยกับน้องอยู่ตลอดเวลา แอนเป็นคนให้น้องห้ามตอบโต้หรือโพสต์อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับคอมเมนต์แบบนั้นเข้ามา
อืมแล้วเรื่องอะไร
ข่อยเป็นคนดูแลเขาทุกอย่างแม้กระทั่งชุดแม้กระทั่งอีหยังว่าเจ้าว่าเจ้าบ่รู้อีหยังเลยติเออแล้วข่อยก็บ่ได้จำเป็นต้องข่อยจะต้องไปบอกอีหยังว่าเออข่อยคุยกับตายแบบแบบอีหยังแบบใดแต่คืออย่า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 ไปคิดว่า คิดว่าตัวเองจะเหมือนคนอื่นแม้ถึงได้มาคิดแบบนั้น
ไอ อย่างรายการหมอลำไอดอลเนี่ยคือรายการเขาเจาะจงเราเนี่ยตอนแรกไอไอส่วนโตผมเนี่ยคือเราก็ไม่รู้นะว่ารายการมันจะออกมารูปแบบไหนผมก็ถามเขาตรงๆแหละว่าถ้าเอาต่ายมาเนี่ยจะให้ต่ายทำอะไรก็ให้นั่งเป็นเป็นแบบคอมเมนต์แล้วก็เป็นแบบโยโยนมุกแบบคือมันต้อง
อืม อืม
acting ให้รายการมันมีสีสันแล้วก็สนุกผมเลยมองเลยว่าคือต่ายยังไงก็ยังไงก็ไม่ได้เนาะเราก็ยังคุยกันอยู่ ตายคือจังใดกับบ่ได้เนี่ยมันมันต้องมันต้องมันต้องหาคนอื่นแต่เขายังยืนยันว่าต้องเป็นต่ายรายการไม่บอเมนแล้วก็ยังมีแบบคนมายังมาแบบว่าทำไมต้องดันเป็นอย่างคือดันตายอย่างเสียมันบ่ได้ดันมันมันเป็นโอกาสของเขารายการเขาเจาะจงซึ่งแอนก็เป็นคนดูแลเรื่องนี้พร้อม
อืม แล้วทำไมโชว์ต่ายถึงถึงดีกว่าแอนถึงคอยตั้งใจอยากเสียมันเป็นนังสั่นเพราะคอยต้องการโชว์นางเอกค่ะนั่นคือจุดขาย
เราเป็นหัวหน้าวง
ข่อยบ่ได้อยากให้โชว์ข่อยเด่นอหย่างเลยเพราะข่อยบ่ได้อยู่อยู่อยู่นำฤดูกาลข่อยก็มีงานของข่อยวันนี้ยังมาคิดว่าอุ้ยทำไมแบบโชว์แบบทำทำโชว์ให้เมียทำไมทำแค่นี้ทำไมทำโชว์ให้ต่ายโอ้ยข่อยนี่แหม่เป็นคนเฮ็ดนี่แหม่
แอนเป็นคนหาครูมาแล้วก็มาวางสคริปต์เองด้วยแล้วก็ต้องมาคำนึงถึงอย่างนี้ว่าในภาพรวมอ่ะวันไหนคือมันไม่ได้มีแอนทุกงานถ้าอย่างปีที่แล้ววันไหนที่ไม่มีแอนอ่ะก็คือเราก็รู้ว่ามันมันมันก่อยแมนบอเราก็เลยมาคุยกันว่าแล้วปีนี้เราจะทำยังไงถ้าวันไหนตัวเองไม่มาเราจะขายอะไรเออ
อืม
เราจะขายอะไรมันก็เลยได้มีโชว์นั่นขึ้นมา
มันมันดีแล้วเขาเป็นนางเอกเขาเป็นเขาเป็นคนที่เสียงเขาได้เออเสียงเขาได้กิริยาท่าทางเขาได้เหมาะสมที่เขาจะเป็นนางเอกเราก็ต้องทำโชว์ให้เขาไอ้ไม่ใหญ่ข่อยบ่ได้เด้ข่อยข่อยข่อยเด่นของข่อยอยู่แล้วบ่ได้ยากเลยข่อยย่างออกไปร้องเพลงซื่อๆข่อยก็ก็ได้บ่ต้องมีโชว์ก็ได้ดิแต่คือเราอะตั้งใจว่าเราอยากทำให้ให้นางเอกแบบนั้นพระเอกเห็นไหมเห็นน้องนวดไหมเออ
มอดเออ
เอ้าคือเราดึงความสามารถของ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 เขาของแต่ละคนออกมาอยู่แล้วอย่างยายีก็อ่ะโชว์วัฒนธรรมเพราะเขาน้องเขาถนัดแบบนั้นถูกไหมเออโอ้คิดไปได้เนาะ
เออ ไกลไหมตัวเอง
ไม่น่าไกลหรอกก็กะว่าสิบ่เว้าเด้พี่น้องแต่ว่ามันมันว่ามันมื้อนี้มื้อนี้สิเว้าเป็นเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วสิบ่สิ
สิบ่เว้าอีกแล้ว
เออสิบ่เว้าอีกแล้วสิสิแบบ ไปผ่านมามากแล้ว แล้วบางทีไม่อธิบายไปก็ได้ใจเนาะแบบคิดจะพิมพ์อะไรมาแล้ว แล้วบางทีก็ดูถูกความรู้สึกดูถูกดูถูกความเป็นความเป็นคนของเรามากบางทีอ่ะเออเขากับมีข่อยกับมีอันศีลธรรมอยู่ดอก บางทีข่อยก็บ่ได้ว่าหมู่ข่อยเฮ็ดหยังน่ะหมู่ข่อยรู้อยู่เดะคันหมู่ข่อยผิดศีลก็คือหมู่ข่อยไปต่อบ่ได้มันก็บ่เจริญกันทั้งสองคนเดะเราสิต้องคิดอิหยังจั่งซั้นก่อนหมู่ข่อยสิมาแต่งงานกันเนี่ยหมู่ข่อยคิดหมู่ข่อยตกลงกันแล้ว
ฟังแล้วก็ให้เข้าใจเด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะลางเที่ยบ่ฮู้ห้าฮู้สิบก็โพสต์อันนั้นเว้าอันนี้อันนั้นพิมพ์จั่งซั้นจั่งซี้เข้าไปนี่เขาเอิ้นว่าบ่ฮู้ห้าฮู้สิบเออบ่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังสร้างความรำคาญให้ศิลปินเขาแบบนี้สร้างแต่ความรำคาญสร้างความหนักอกหนักใจให้กับศิลปินบ่เอาเด้อแบบนี้บ่เอาโอ้ยสุวงนั่นล่ะพี่น้องอันนี้บ่แม่นแต่วงใจเกินร้อยล่ะมีสุวงดังนั้นแฟนคลับแบบนี้คนแบบนี้เออมีสุวงคนเป็นเจ้าของวงนี่คนเฮ็ดโชว์นี่ปวดหัวหัวสิแตกพี่น้องเออลางเที่ยก็ว่าเฮ็ดเต็มที่นั่นล่ะก็ว่าจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นลางเที่ยละลาบละล้วงไปฮอดเรื่องส่วนตัวเออคิดอกุศลบอสบอยซ้อแอนกับน้องต่ายนี่คิดมาตลอดเว้ามาตลอดอันนี้ได้ยินมาตลอดกับประเด็นนี้จนซ้อแอนเราก็เบื่อเนาะพี่น้องอืมบ่ว่าแต่ไผดอกคนฟังอยู่นี่เออที่เข้าใจนี่ก็เบื่อคือกันจักเป็นหยังเป็นโรคจิตแนวใดบุพี่น้องเอออย่าสให้เจ้าของเป็นโรคจิตแบบนี้เด้อนะครับสู่วงนั่นล่ะอืมเบิ่งศิลปินผู้ใดก็สร้างเออคันบ่มักเขานี่อย่าเบิ่งเออคันซังเขานี่ก็อย่าเบิ่งพี่น้องไปเลือกเบิ่งที่เจ้าของมักเออบ่ต้องมาพิมพ์เสียดสีอันนั้นอันนี้พี่น้องบ่ต้องมาเว้าอันนั้นอันนี้เนาะเออสำบายใจทั้งสองฝ่ายสร้างพลังบวกสร้างความฮักต่อกันบ่แม่นว่าสร้างความซังอืมสร้างความซังแล้วก็คิดอกุศลคิดจังซั่นจังซี่ผู้นี้แบบนั้นผู้นั้นแบบนี้โอ้ยก็อยากฮู้กันว่าอันพวกเจ้าคิดแบบนี้มันมีความสุขอยู่บ่ข่อยคืออยากฮู้คักแท้